มาให้มานามาหัวมาสวน มาเก็บห่วงเขาครับ บรรยากาศอีสาน แล้วก็ทีมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำยัง เฮ้อเฮ้อเฮ้อน้ำยังให้มัด เดี๋ยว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 
นี่ก็โอ้ทางผลเพิ่นกำลัง เก็บห่วงเขาครับ
อิ่มแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ รถอะ มีรถมีรถรถเกียร์สองคันเลยนะ
บัวเล็กหน่อยก็ ไปทางพุ่นเอาผ้าเบิ่ง ได้ตรงไว้ครับแต่ว่าน้ำบ่ไหลแต่ว่าปลาเบือนลงสาอยู่ นี่ครับ สา ที่เก่าที่เดิมนี่แหละครับ อืม นี่เดี๋ยวว่าเบิ่งปลา เดี๋ยวปลาปิ้งอยู่ครับ ทาง ทางน้ำ พุ่นปล่อยปลาลงไปแล้วปลามันก็ นี่ครับ นี่เป็น ผาบ่แหล่บ่บ่นั่นเด้ครับนี่บ่นั่น น้ำบ่บ่ได้ปล่อยน้ำไหล เป็นเป็นทางน้ำธรรมดา มือก็เกี่ยวเขาออกแล้วครับ เกี่ยวเขาออกแล้วแต่ว่ามีปลาเหลืออยู่ได้เฮ็ด ทางไว้ ปลาเขาไปแล้วล่ะครับเดี๋ยวพาเบิ่งปลา นี่ครับ ปลา ตรงนี้นะครับ ปลาเข็ง ปลาคอ เห็นบ่บ่ ว่าบ่เห็นดอกเดี๋ยวเบิ่ง นี่แหละครับ พยายามให้เห็น จักเห็นบ่เห็น เราเก็บขึ้นมาผมเดี๋ยวมาเบิ่ง ให้เบิ่งไหมครับ อืมนั่นแหละง่วง นะครับ ปลาคอปลาเข็งปลาดุก ปลาไหล เดี๋ยวไปปิ้งครับ ปลาในสา ปลาเข้าสาแล้วเหลือแต่ เป็นแนวเนี่ยสูบกินเนี่ยเป็นซั่นล่ะครับ อืม เบิ่งว่า นโยบายทางการสิว่าจั่งใด มาครับพายางไปเล่นมาเพียงพี่ อีสานอีสานบ้านนา เกี่ยวข้าวออกแล้ว กำกันกินไปแล้ว โอ้หมูแดง ให้หมูแดงก็ได้ เบิ่งหน่อยเก็บบักสมมัวครับ ก็กำ เหี้ยอยู่ตัวนี้ โอ้ น้ำใส่ซะบ่ กำ เหี้ยเลยมันเกิดไหมตัว เกิดไหม โอ้ ส้มมัว นี่ครับ รุนมาแล้ว หลายเติบแล้วโอ้ยได้หลายอยู่มัน เก็บเพียอยู่ที่ก็หลายอยู่เก็บให้ทุกหน่วยเลย เดี๋ยวอีก เรียกน้ำหวาน เกี่ยวเขาออกแล้ว ไปเบิ่งเป็น เหยียบหัวเขา ก่อห่วงก่อห่วงเลย โอ้ยคาศอกคาศอกดิ โอ้ ปลานี่ก็หลาย เขากำลังค่อยเป็นว่าบ่ อันนี้ เก็บลูกเขาก็ได้อีกคนเนาะ โอ้ ยังเงือบเลยตัวนี้ เออ ไอ้ดิบ่เอาดิ อันน่ะ เก็บห่วงเขา เออก่อสำนั่นล่ะ ไปไป ฟาดเอา สิอยู่ประมาณสามสี่ถุงปุ๋ยนี่ล่ะ ผมเอามาถือมาหน่อยถุงปุ๋ยอ่ะ ก็มาหลายอยู่ เอากอไปก่อนเอาไปก่อนค่อยไปเอาไหม เออ ค่อยแบกไปรถแล้วค่อยมาไหม เออสิ เก่งก็สิได้บาง สามนี่ละ พร้อมให้หน้านี่เอา โอ้ทางพุ่นเพิ่นเกี่ยวมือเองเดี๋ยววะฮะ เขายินทำไมสมจิตเจ้าเองเนี่ยเนาะ เออ ไอ้เพิ่มปลาอย่างละปลา จะเพิ่มไปเก็บสมอก่อน มาเก็บสมอซอยกันก่อน เออหมูแดงนี่กัดเด้อหมูแดงนี่กัด หมูแดงนี่กัดเด้อ เอาไปหันลาไปหันลาเดี๋ยวกลับบ้านค่อยเอา มาเก็บสมอซอยกันเร็ว เอาไปหันละไปหันละ เออเออเอาเอาขวดถังเอาถังเอาถังขาวมาน้ำ สูบน้ำใส่ อันนี้ได้ได้ เกี่ยวของกำอีกเลยเนาะ กำนี่ อีกรอบดี โอ้ดกเว้ยสมมัว แล้วครับ สินค้าโอท็อป สมมัวครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เราจะจะเก็บแบบไหนว่าจะเก็บได้ เอาครับ หาวิธีเอาจนได้ล่ะ
ไหนนะ เออมันนะ อีพ่ออีอีพ่อ เดี๋ยวนี้มันคืออย่างอ่ะ
เขาเขาเดี๋ยวยานะกับเอาซาดิ เดี๋ยวเขามาเก็บ หัวกันเก็บถุงหน่วยเลยเด้อ
อีพ่อเห็นอย่างอยู่ ถ่ายคลิปไหมล่ะ
เออใช่ มาเก็บใส่กันเปรียวคนละถัง เปรียวถังเขียวมาเอาถังขาว เก็บ ใส่กัน
บักหลายเลย
เออ
เก็บให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวเห็นหมดเลย ใส่ถุงปุ๋ยกับบ้าน
เก็บให้หมดเลย ที่บ้านมีเราว่า ไปรถ
เก็บหมดเลยว่าจะเป็นหมูสมหัว กินได้หมด เก็บทางนี้ก่อนให้ไปเก็บทางนั้น
นั่นอีพ่อ
มันร่วมกัน เดี๋ยวเรามาร่วมกันได้เขา
แต่ที่ไหนมาดิ
เออเดี๋ยวมันเก็บทางพี่ไปห้อง ทางไหนนะ เยอะแล้ว ครับ ต้มหมู อืมไป